สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพอกันอีกแล้วเนาะจ้ะ กับยายวาดพอบ่าวเขตเนาะจ้ะ เอามาอย่าง <laughs>
มาเก็บเห็ดกระด้างพี่น้อง หมองเก้าหั่นแหละ
แต่กระจงกีจงอันนั้นไว้เนาะจ้ะเนาะสิเหลือสิยั่งบ่ก็มาตามรุ่นกันไปเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสิโศกสิมัน ซ้ำหมู่บ้านบ่มื้อนี้เอากระตามาจ้ะหมู่บ้านนี่ โอ้ห่อนแห้งหลายเห็ดไปหอดบ้านแดงจึ้งครึ่งเอารถ บ่ไหวจ้ะเอากระตามามันจังสิเย็นแน่เนาะมันจังสิบ่ฮ้อน ไปจ้ะพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย พิกัดเก่าเฮาเลยจ้ะอยู่
แม่อยู่เนาะพอดีพอดีเลย
จวดเลย
กำลังเลย
โอ้ ขอนแรก วันละสั้น
เอา
เดี๋ยวเร็วๆๆๆๆคนกะไรเหมือนนี้
มื้อนี้คนหลายพี่น้องเอ้ยแลนสวดๆอยู่
โอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย อาจสิ รวดเร็วเนี่ย เก็บเห็ดบ่ถือใจเนี่ยก็ขอโทษด้วยจ้ะ มื้อนี้
พอรถแล่นวันนี้พี่น้อง
ขออนุญาตเลยล่ะเอา เก็บแม่
เดี๋ยว ยันมันจะบ่ถูก
ถือคือเก่า
โอ้ยคือตัวพี่น้องเอ้ยปกไว้อย่างดี
บอกว่าอย่ามาเอาของข่อย ใจข่อยสิว่ายตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เออ ก็เจ็บไปตัวเนาะ
ง่ายตัวเนาะ
ใหญ่ บ่ได้เบิ่งดีปานใดดอกเด้อพี่น้อง ฝ่าวหลาย เบิ่งดิ งามๆเลยเด้อ บ่แม่นข่อยสั่นติ สิแม่นอยู่ดอก ไปทางพี่ ไปทางพี่เถอะ แล้วค่อยเล่น โอ้ มาพี่เถอะ ปาด
โอ้ แตกขึ้นมาเสียบเลยเนาะ
โอ้ ค่อยสิปกไว้อีกคนดอก
ปกบ่ได้แล้ว รถแล่นว่อนอยู่
ก็สิปกอยู่ตัว
เริ่มจะเนาะ
เอาดอกได้ไง
แม่นอยู่ คันบ่เอากะ เพิ่นก็สิมาเอาคือเก่า
บ่เห็นไปห้องไว้หมู่บ้าน
เพิ่นเอาไปแล้วติ
แม่น พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย
ว้านบ่ธรรมดาปานนี้ได้นะ
บ่แล้ว หมู่บ้านบ่แตกปานนี้ เฮ้ย หันใจสิไหวพี่น้อง ข้าศึกประชันชิด
เก็บบ่ได้พี่น้อง ต้องเอาออกก่อน
ติดมือ อ่ะ หลุดแล้วดอก เบิ่งนะพี่น้อง สิเต็มคนพี่น้อง
งาหักพี่น้องเอ้ยบาน
โอ้มื้อนี้มาราธอนเด้อพี่น้องเอ้ย แข่งกัน
แข่งกันเนาะ หมดดอกเลย
ขอนมันก็บ่หลายเนาะ ขอนเดียวกันเลย
มาพี่น้องมาเบิ่งผาดผลบาดน่ะ
มันก็จะ ออกเครื่องตุน อ๋อสิอบได้บ่ เป็นตาหักเลยมันหักก็เลย
บ่หัก
เอาสุดท้ายพุ่น สิไหวบ่ ผู้เฒ่าปีนต้นไม้เอาลองเบิ่ง
บ่หัก
ว่าเต็ม เดี๋ยวเข้าไม่แห้งแล้วพี่น้องฟังท่อง อุดเอาสู้เท่าทุสู้สู้ กระต่ายพี่ อุ้ยอ่ะ ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลสิเบิด ทั่วคนเหลืองหมดแล้ว อึด อึดเท้าอึดยื้ออึด เอารุ่นซอย รุ่นซอยพอเขียนพี่น้อง อ้าวเสร็จภารกิจ เอาท่วมมา ยืด กับไต ขนลุกเลยบ่
สบาย งาเก่าน่ะพี่น้องจงไว้ เบิ่งดูป่ะ ปาดโถ่
งามเนาะ มางานน้อยๆก็เสียวได้คือกัน
ปาดโถ่
ออกขากออกแน่บ่ เฮ้ย เก็บเลย
คนสวยมื้อนี้มาเช้าแน่กะหมาน
ตัวนี้นี่ก็งามเลย ขอนหลายๆที่มันพี่น้องเฝ้าหลาย
ของเคี้ย
โอ้โห ดกมันเลย
เนาะ ตำนี่ก็เอาพี่น้อง มีแต่อ่อนๆ เลย นี่ตัวไหนเนาะ งามันหน่อยๆ สิหักนะพี่น้อง
ความออกดีของเรา โอ้ย เห็นที่เพิ่น
หลายดอกเหมือนกัน
ดอกนี่
เบิ่งดู ปาด งามเลยเนาะ
สวยงามมาก
ได้เบิดคู่ดอก
เห็ดตรงหัวมันใหญ่เบิดเลยเห็นบ่
เนาะ อยู่ใต้ขอนพี่น้อง
ที่เดี๋ยวเขา
นั่นน่ะ
นั่นละ ของเฮาที่เหลือก็เป็นของเฮา เฒ่า
โอ้เดี๋ยวอยู่ใต้ก็มีพุ่น ได้เบิดเลยเนาะ ดีอยู่ บ่ออก โอ้ยลูกก็บ่ขึ้นตำ
เอา ก็เลยบ่เบิ่งนี่เอาต่อไปสิ
งามบ่พี่น้องดู
มันคือเก่า
เบิ่งดู ป๊าดโธ่
สวยงาม พี่น้องเอ้ย ความมันยังก็เกิดขึ้นได้ เบิ่ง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 เต็มกะตาพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่ตะขาค่ะ โอ้ มีด มีด
โอ้ บ่ได้วะ เบิ่งกันเด้อ เอาเลยเถอะ ไม่ต้องหรอก
เอา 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 ตัว
ไปพักกันเดียว
เนี่ย
นี่
จักสิเอาจักสิบ่เอาพี่น้อง บ่เอาให้เก็บดีแท้อุ้ย
นี่พี่น้อง อ่อนๆเลย ของตัว
งานเก็บ ดินเท่า เคี่ยงปลูกไปให้ดีดีเนาะ ว่าสิบ่ส่วนเอาดอกว่าสิไว้อยู่ ยันมันยัง
ดอกแค่นี้เนี่ย พอดีเลย
ไปทางนี้ก่อนก็ได้
ปิดไม่ออกเลย มันเกิดต่อเท่านั้นนี่กัน งาเพิ่นกิ
มาดูคือกัน มันออกน้อย
เนาะ
เก็บเล็กผสมไปดูพี่น้องถ้าเราสิออก
มาขึ้นมาเก็บเอาเลยนะ
<laughs> ขึ้นเนี่ย
บ่ขึ้นดอกพี่น้องบ่ขึ้นดอกนั่งเก็บเอาเลย
สู้ปีนจักหน่อยนะ <laughs> โอ้ยหนาเล่นตุ่นเลย
ว่ะ
โอ้โหอีกตู้ ก่อนเนี่ย ดอกยางหนาเลย ยังไม่กี่หน่อยอีกเสยด้วยเลย
ปล่อยไปเลย น้ำคลองน้ำมาพี่น้องเอ้ยคอพอดี <laughs> กะละงามเลย
เสียที่แต่ออกหน่อยนะ
เนาะ
พุ่นดอกแก้วพุ่น
ออกอยู่กกกับปลาย
กลาง
กลางบ่ออก
เด็ดอย่างมาต่อ
โอ้อันนี้ซุปแซ่บเลย
เอามา ไงเบิดเลย
เดี๋ยวไล่กับไปทิวกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ต่ำแล้ว
เอาได้เบิดสุดอก น่าสิออกคือปีนั้นเนาะ
แม่น
เต็มคอนเนี่ยบู๊ยพี่น้อง แต่หาบง้อรถ คอนเดียว
เดี๋ยวขี้ขอนเก็บเลย
ต้องทะลุนกันเนาะว่าเฮาสิ ได้บ่สิออกหลายคือ ปีเฮาได้เป็นหาบบ่
งวดก่อนงวดต่อไปนี่แหละไม่งวดก่อน
โหนะฮะ
งวดต่อไปเนี่ยมาเทียนมันพี่น้อง วันนี้ได้ซ้ำนี่ก็เอาละ เอา พี่น้องมาพองาหักอีกแล้ว พองาหักอีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยว
อาโธ่
ดกอยู่ด้วยล่ะ
ใครไงอยู่ เศร้าเมยเลยก็เหมาะ
เดี๋ยวเอาไปก่อน
โอ้หอยกิน
โอ้เจอน้อยก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้
ต้นเท่านั้นแหละจ้ะพี่น้อง สี่ดอก
เอานอนอยู่
ขอนบ่แม่นน้อยๆ ออกอยู่งานน้อยๆ
โอ้ บ่เห็นพี่น้อง โอ้
ตะเบิ่งตะขอนใหญ่แล้วเนาะ
เนาะ เนี่ยงาน้อยมีอยู่ <laughs> เพิ่นบ่ได้เห็น บ่ได้ตื่มกันอยู่
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ ยอดเห็ดของเฮาที่ได้ที่หมานพี่น้อง
เ
เต็มกระตาหมกกอกเห็ดอ่อน
อันนี้เห็ดซุปได้หน่อยเดียวพี่น้องมื้อนี้
ก็เป็นเห็ดอ่อนเห็ดแกงเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ขอนท่านเพิ่นแน่บ่ท่านเพิ่นแน่เนาะจ้ะ ลงไว้เพิ่นก็มันลูบเอาเบิด อันนี้ละจ้ะผลงานที่ได้ที่หมานมื้อนี้ โศกกะหมานเติบอยู่เนาะจ้ะ บ้านเฮาอยู่ไกลกว่าสิมาฮอดเนาะ จ้ะก็ขอบคุณ FC ทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่รับชมเก่าเนาะจ้ะ จังค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ ว่าเฮาสิพาพี่น้องไปบุกไปลุยไปหาไปหมานี่หยังเนาะจ้ะแต่ละมื้อ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ